เดี๋ยวให้1ตัวโอ้เขาจะให้ตัวละครผมเหรอน้องพิมพ์คำว่าอะไรอ่ะก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นอยู่ว่ามีน้ำตาเฮ้ยไอ้น้อง เอ็งเกเรกับพี่ ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารัก เอาเลยครับทุกท่านครับวันนี้อยู่เกม Roblox ใน map ของ Toilet Tower Defense ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาเริ่มเล่นใหม่ในเกมนี้ครับผมซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปได้แค่4 win เองฮะแล้วก็มีเหรียญที่ประมาณ296เหรียญเองซึ่งผมก็ไปรู้มาว่าไอ้เจ้าตัวระดับสีน้ำเงินเข้มเนี่ยนะไอ้ตัว 0.01% ตัวนี้มันคือตัวระดับ Godly คือตอนแรกผมไม่รู้ไงตอนนี้ผมรู้แล้วฮะตัวนี้เป็นระดับ Godly นะซึ่งผมก็จะสุ่มก่อนสักยกหนึ่งฮะเผื่อได้ Godly ไปโอ้ได้เป็นเจ้า Sprinkler Helicopter ฮะอีกยกหนึ่ง เอ้า <laughs> ได้ตัวซ้ำเลยเอ้าอย่างนี้ได้ตัวซ้ำมา2ตัวเลยฮะตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นก่อนสักยกหนึ่งฮะถ้าเกิดว่าเล่นไม่ไหวเนี่ยก็อาจจะต้องไปหาคนเล่นด้วย <laughs> ตามสูตรทุกผู้ชมครับไอระดับ medium เนี่ยมันเขียนว่าระดับ rare บวกขึ้นไปเนี่ยถึงจะเล่นอันนี้ผ่านใช่ไหมซึ่งผมมีแค่ระดับ rare นะผมคิดว่าไม่รู้ว่าจะผ่านไหมเดี๋ยวลองดูกันดีกว่าฮะว่าเราจะโดนตุ๋นไหมเอ่ยสู้เขาลำโพง speaker เอ้ยเอาวะเอ้ยมาได้นะเอาดีมาได้นะต้นเกมก็ดูว่าจะไม่แย่นะฮะเขาตีเป็น LE ทรงกลวยไงมันก็เลยแบบดูดีหน่อยฮะตัวนี้ ใช่ไหมไอตัวนี้แหละฮะตัวปัญหาของระดับ medium เลยอะมัน stun นั่นไงว่าแล้วเอาให้ได้ เอาให้ได้เอาให้ได้ หวานฮะหวานเจี๊ยบเลยอย่างงี้น่าจะผ่านหรือเปล่าฮะตรงนี้แต่ก็แอบตึงมือเหมือนกันนะตอนนี้ผมเปิด auto skip แล้วนะฮะน่าจะเล่นได้หรือเปล่าคือเลือดแม่งอย่างเยอะอะดูดิโอ้ my god ไหวป่ะทีวี ไม่ใช่ลำโพง <laughs> ลำโพงไงลำโพงเอาหน่อยลำโพงโอ้โหดูหมุนเบนเบเบดอย่างงี้ แย่แล้วฮะไม่น่าจะผ่านท่านผู้ชมดูทรงแล้วไม่น่าจะผ่านคือผมเปิด auto skip ไงถ้าเล่นเป็น wave ต่อ wave น่าจะได้อยู่นะโอ้ my god ท่านผู้ชมผมว่าไม่น่าผ่านวะไม่น่าผ่านวะผมออกเกมเลย <laughs> เล่นไม่ผ่านออกเกมเลยหาเพื่อนเล่นด้วยครับมีใครจะเล่นกับผมไหมไม่มีเลยอะมีแต่คนมีตัวโหดๆแต่เขาน่าจะไม่เล่นกับผมเฮ้ยมีคนนึงว่ะใครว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 ะมีคนมาเล่นกับผมด้วยไปไปไปเดี๋ยวเราพาเขาไปเล่นกันดีกว่าฮะผมไม่รู้ว่าเขาเล่นแบบไหนไหวอะผมกด medium ก่อนแล้วกันฮะเขายังไม่มาเลยเอ้ยนี่ตัวละครใหม่ปะเนี่ย ไม่น่าใช่ฮะแต่สีเขียวเหมือนกันเลยโอเคท่านผู้ชมผมถามเขาว่าเขาเนี่ยเล่นมานานหรือยังเนี่ยฮะเขาบอกว่าอาทิตย์เอามี Titan Camera กับ Titan Speakerman เขาน่าจะประมาณว่าเล่นมาประมาณ1อาทิตย์แล้วก็มี Titan Camera กับ Titan Speakerman นะโอ้นี่คือตัวอะไรอะ Titan Perset Man โอ้ย damage 2,000 เลยอะเปิดมาแถมเป็นวง LE ด้วยเอ๊ะแป๊บนึงนะเขาบอกว่าฉันเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเฮ้ยช่องอะไรวะเอ้ยผมอยากรู้ว่ะเอ้ยเขาเป็นยูทูบเบอร์จริงอะเนี่ยเอาดีแต่ยูทูบเบอร์ชื่อ Roblox อย่างนี้เหรอที่ผมไม่เคยเจอนะหรือนี่อาจจะเป็นคนแรกผมถามเขาว่าเขาเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะคือผมอยากรู้ไงอ๋ออายุ8ขวบนะครับผมแต่พี่คิด Free Fire ตึงๆนี่คือใครวะนะเพื่อไม่ให้ห่างกันมากเลยผมบอกน้องเป็นว่าผมอายุ9แล้วกันนะฮะเรา9เอาแบบว่าให้มันแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยตอนนี้ผมถามเขาว่าเขาชื่ออะไรนะฮะเพราะว่าเราผมจะได้แบบรู้จักกับเขามากยิ่งขึ้นไงชื่ออะไรอะโอ๊บเหรอ โอ๊บหรือโอม ตอนนี้คือผมสัมภาษณ์เขาต่อเลยไงคือแบบผมเหงาไงแบบไม่รู้จะทำอะไรดีฮะผมก็เลยถามเขาว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะเราจะได้แบบมีเพื่อนไงอะไรอย่างงี้ เป็นนั่นแหละผู้ชายเหรออ๋อน้องเป็นผู้ชายฮะผู้ชายแต่เล่นตัวผู้หญิงเลยนะเฮ้ยผมก็เป็นผู้ชายแต่เล่นตัวผู้หญิงเหมือนกันนี่ว่ะเขาจะแบกผมต่อไหมผู้ชมผมกด play ก่อนเลย play again ก่อนเลยอุ้ยเขามากับผมด้วยว่ะผู้ชมผมคิดว่าผมมาคนเดียวซะแล้วดีนะไม่ทิ้งกันนะน้องโอ๊บเดี๋ยวให้1ตัวโอ้เขาจะให้ตัวละครผมเหรอนี่เราเพิ่งเล่นกัน2เกมเองนะจะให้ตัวเลยหรือ ว่าเขาเห็นผมกากวะเนี่ยผมใช้แค่แบบไอ้เจ้าลำโพงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยน้องพิมพ์คำว่าอะไรอ่ะก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นอยู่ว่ามีน้ำตาเฮ้ยไอ้น้อง เอ็งเกเรกับพี่ ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารักผมอยากรู้ว่าเขาจะให้ตัวอะไรฮะแต่ว่าตัวอะไรก็ได้ที่เป็นระดับ epic ก็ได้ฮะผมจะได้เอามาเล่นอันนี้คนเดียวได้โอ้โหตัวอะไรครับเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะให้พวก epic นะอันนี้ให้ godly ใช่ไหมขอบสีน้ำเงินขอบคุณนะน้องโอ๊บโอ้มีตามเงินมี godly มีโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหน้องโอ๊บคือจะให้ผมเล่นผ่านเลยเหรอครั้งเดียวเหมือนว่าจะมีคนพาไปเล่นนะน้องโอ๊บมานี่น้องโอ๊บมานี่ทางนี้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  เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเพื่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอน้องโอ๊บก่อนโอ้โหไปลุย ลุยเลยลุยเลย เขาว่าเขาเล่น400ไหวนะผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นไหวจริงหรือเปล่าตรงนี้เหมือนเดิมฮะขออนุญาตวางเงินช่วงต้นเกมนะครับผมโอ้คือ คุณโอ๊บนี่ใจดีจริงๆฮะให้ godly มาให้ตัวฟาร์มเงินมาด้วยอีกซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครให้น้องคืนนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ให้น้องเก็บไว้เล่นน่าจะดีกว่านะ <laughs> มาฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนเลยแล้วกันไหนๆน้องก็ให้มาแล้ว damage 2,000 กว่าฮะเฮ้ยทุกผู้ชมผมไม่รู้ว่าไอ้ godly ตัวนี้มันมีพลังพิเศษอะไรหรือเปล่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เลือดมันลดแบบพวบๆเลยอ่ะอันนี้คือผมไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะฮะมันแบบเลือดมันลดแบบพวบไปเลยอ่ะ50แล้วฮะเอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะว่าคนนั้นมันออกไปแล้วคนที่จะมาแบกเราอะบอสมาแล้วฮะ เนี่ยเห็นป่ะชมเลือดมันลดฮวบไปเลยอ่ะเอ้ยผมไม่เคยเจอตัวอะไรที่มันเดี๋ยวดูดิ ดูเห็นป่ะเลือดมันลดแบบฮวบเนี่ยเห็นป่ะมันลดแบบพุบไปเลยอ่ะนะฮะน่าจะเป็นเกี่ยวกับ buff ตัวละครของไอ้ godly ตัวนี้หรือเปล่าวะท่านผู้ชมครับผมไม่เจอน้องอ่ะน้องไปไหนไม่รู้แล้ว <laughs> เอ้าคือตอนนี้น้องไม่ on แล้วเว้ยท่านผู้ชมผมว่าเดี๋ยวจะต้องแชทไปหาน้องแล้วกันนะฮะโอ๊บเดี๋ยว มาเอา ตัวคืนนะ ว่างตอนไหนบอกด้วยนี่ <laughs> ผมพิมพ์หาน้องไปแล้ว น้องมันจะอยู่ไปดิอย่างงี้มี quest นะตอนนี้ได้มาทั้งหมด25 gem เดี๋ยวผมหาซื้อตัวละครในเซิร์ฟ trade ดีกว่าฮะผมคิดว่าน่าจะได้ตัวดีๆมั้งนะที่ผมเล็งไว้เนี่ยผมขาดไอ้เจ้า ตัวฟาร์มเงินที่มันเป็นอะไรนะทีวีซานต้าเหรอ เดี๋ยวผมไปหาดูฮะว่ามีไหมโอ้ตัวที่น้องให้มาคือขาย 250 gem เลยเหรอ โอ้โหแพงมากเลย ผมว่าจะเอา 20 gem เนี่ยฮะตามหาแลกซานต้าทีวีนะ ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อของที่มันถูกกว่าในตลาดเนี่ยก็คือมาซื้อจากคนในเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมาดูกันซิว่าผมนั้นจะได้ทีวีซานต้าไหมนะฮะในราคาประมาณ 20 gem เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งการสแปมข้อความของ map นี้เนี่ยฮะมันจะต้องพิมพ์แค่3เนี่ยพิมพ์แค่3บรรทัดแล้วก็ปล่อย cooldown แป๊บหนึ่งเนี่ยไม่งั้นมันจะโดนเด้งออกจากเกมนะ มันไม่เหมือน All Star เลยในเกมนี้มีคน trade มาว่าไงครับพ่อหนุ่มหน้ารออุยเนียทีวีซานต้าออกไปเลยฮะ20 gem ได้ปะล่ะปักลูโอเค ไปลุยฮะงานเร็ว เท่ากับว่าผมซื้อจากเหมือนซื้อจากข้างหน้าเนี่ยแม่งเหมือนได้ราคาครึ่งหนึ่งอะ <laughs> ครึ่งหนึ่งของตลาดอะไรเงี้ยได้มาแล้วฮะทีวีซานต้าทุกผู้ชมครับคือคลิปมันตัดช่วงที่ผมแลกพอดีเลยนะฮะคือก่อนหน้านี้ผมได้ไปฟาร์ม quest นะครับผมแล้วก็ได้รับ quest มาได้ประมาณสัก2 quest นะฮะก็40 gem นั่นแหละฮะซึ่งผมก็ได้เอา40 gem เนี่ยฮะไปแลกได้เจ้า Cupid Camerawoman แต่ไฟล์คลิปแม่งโอ้โหคือไฟล์คลิปมันเต็มเนี่ยและคลิปแม่งก็ตัดไปพอดีเลย ซึ่งไอ้เจ้า Cupid Camerawoman เนี่ยนะฮะขายในตลาดอยู่ที่ประมาณ 100 กว่า gem เลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยไปหาซื้อได้ในราคา 40 gem ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่โคตรดีเลยฮะ ได้ข่าวว่าตัวนี้ solo Nightmare ได้ก็ขอจัดหน่อยเว้ยนะฮะมาฮะวางได้ 2 ตัวเลย ต้นเกมมา ลุยฮะ auto skip เลย ได้ข่าวว่าตัวนี้โหด auto skip ได้ไป ลุยชิลเลยนะท่านผู้ชมเล่นแบบชิลๆมาก นะฮะ คือมันโหดจริงอะนี่คือ 29 wave แบบควรสุ่มไว้เลยฮะ ไอ้เจ้า Cupid Camerawoman เนี่ยฮะ มันยิงตรงแบบดูเด็เห็นป่ะปรึบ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 ออกมาหาย นี่ดีกว่าฮะ Titan Process Man เอาไปตัดเลย นี่ damage 9,000 กว่าฮะเกือบหมื่น คือไอ้ตัวเนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันตีเหมือน damage เป็นแสนเลยว่าแบบวางทีเดียว damage 100,000อะอันนี้ไม่แน่ใจนะ ไปฮะ บอสออกมาแล้ว wave 50 เร็วมากแป๊บเดียวเองฮะ ไหล ไหลฮะ ไหล ไหลหวบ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 ทำไมมันถึงไม่ลดหวบแบบครั้งนั้นอ่ะเนี่ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง เนี่ยเห็นปะเนี่ย มันจะมีช่วงลดหวบด้วย เห็นไหม มันแบบปุ๊บไปเลยอะนะฮะ ถ้าต้องดู replay อีกทีหนึ่งอีเวนต์ใหม่ฮะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มไว้สัก10กล่องไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีเดียวฮะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งโอเคช่วงครับ10กล่องมาแล้วฮะ พร้อมจัดเลยไหม10กล่องมาแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะ ผมใช้2 ID นะฮะในการฟาร์มนะฮะ นี่ ID ผมอีก ID หนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าฮะ เปิดเลย10กล่องรัวๆโอ้ย กล่องอย่างเฟี้ยว กูเสือกแดกเกลือ ตัวละ4 gem ไปเลยฮะ ง่ายๆ ผมคิดว่าถ้าจะขายต้องขายช่วงนี้เลยฮะ เพราะว่าถ้าปล่อยไป เอ้ย มีคน2 gem ผมซื้อเลยฮะ ซื้อตัดราคา ให้เป็น4 gem ของผม นี่ นี่ฮะ เป็น4 gem ของผมแล้ว โอเค ผมคิดว่าถ้าผมเล่นครั้งหน้านะ เอ้ย มีคนซื้อเหรอ โอ้ มีคนซื้อฮะท่านผู้ชม โอ้ มีคนซื้อ2คนเลยท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมขายตัวละครไปเกือบหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ได้มาทั้งหมด 78 gem เลย และนี่คือตัวละครที่ผมจะเอาไว้ขายนะฮะ ก็จะมี Cupid Camerawoman กับตัวฟาร์มเงินซาต้าทีวีนั่นเองฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าต้องซื้อตัวเก็บไว้สักนิดนึงนะฮะ เอาตัวไหนดีราคา 80 gem อุ้ย ทีวีซานต้า 20เองเหรอ จัดเลยฮะ ตัวนี้ขายได้แพงแน่นอน ทีวีซานต้า ซื้อยัง โอเคฮะซื้อแล้ว โอเค โอเค คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ฮะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปดูหน้า บุย